สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีจุดเด่นสามารถ combo กลางอากาศได้ Crystal of Atlan เกม เอ็ม เอ็ม โอ Action อาร์ พี จี ในธีม Magic Punk มีอาชีพให้เลือกเล่นอยู่หลากหลาย ทั้งสายตีใกล้ ตีไกล สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ พี ซี แต่ละตัวละครสามารถจัด combo skill ได้ถึง ยี่สิบ skill ที่ชอบที่สุดคือสามารถเล่นข้ามเซิร์ฟได้ ไม่ว่าเราจะอยู่เซิร์ฟเอเชีย อยากโยกไปเซิร์ฟอเมริกา ก็ยังมีตัวละครตัวเดิมอยู่ ใครกำลังหาเกมต่อสู้มันๆ combo จัดๆห้ามพลาด ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย และในวันนี้ครับผมจะมาสอนเล่นดันหมากรุกกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกก็รู้จักโหมดนี้กันก่อน กดไปที่รูปดาบได้เลยครับ กดไปที่ทีมศึกจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ ซึ่งข้างบนก็คือโฉมหน้าของมอนในด่าน บอสตัวสุดท้ายจะเป็น king น้องอ้วนตัวนี้และ queen โดยเพื่อนสังเกตตารางด้านล่างครับ จะมีอยู่ สี่ อันด้วยกัน หนึ่งพันห้าร้อย ค่าต้านเวท สองพันห้าร้อย ค่าต้านเวท สามพันห้าร้อย ค่าต้านเวท และ สี่พันห้าร้อย ค่าต้านเวทครับ ซึ่งจะให้ดีก็ลงดันครับ เราควรมี สี่พันห้าร้อย ค่าต้านเวท เช่นถ้าค่าต้านเวทเราถึงแค่ สองพันห้าร้อย ครับ เราผ่านห้อง หนึ่ง ห้อง สอง แต่พอห้อง สาม ครับ ค่าต้านเวทไม่ถึง เราจะโดนสั่งตายทันทีครับสำหรับตี้ที่แบกเพื่อนครับ ก็ไม่ต้องให้เพื่อนเกิดครับ เพราะเปลืองพลังชีวิต ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปลองดูกันเลย ก่อนไปดูคลิปครับ ผมมีโปรมาแนะนำครับสำหรับคนสายเติม พิเศษถ้าเราเติม Crystal of Atlan ครับ ผ่าน Razer Gold โดยรายละเอียดก็ตามนี้ครับ เติมเงินขั้นต่ำ สามร้อย Voucher หรือ O-Pass ด้วย Razer Gold Wallet รับโบนัสคืนเข้ากระเป๋า Razer Gold สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีไอเทมพิเศษด้วยนะ โดยไอเทมจากเกมก็จะประกอบด้วย Hunting Permit คูณ สิบ Maltz's Special Injection คูณ สาม Double Potion คูณ ห้า จำนวนการรับโบนัสและไอเทม หนึ่ง ครั้งต่อ ยู ไอ ดี โดยโปรนี้ครับมีตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนเท่านั้น ใครสนใจก็กดเติมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย วิธีการเติมก็ไม่ยากครับ แค่ล็อกอิน กดเติมเงินทันที กรอก ไอ ดี ผู้เล่น เลือก Razer Gold เลือกแพ็กเกจ กดเติมเงินได้เลยจ้า ซึ่งเราสามารถเติมเงินผ่าน Razer Gold จากช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ แง่นๆและนี่ก็คือโฉมหน้าผมและผองเพื่อน อย่างแรกก็เลือกบอสที่จะตีกันก่อน โดยแบ่งเป็นม้ากับบิชอปตามที่ผมบอกครับ โดยผมเลือกที่ม้า เจอมอนตัวแรก ห้องแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ mechanic ก็ไม่ยากครับ ให้เราสังเกตหลอดตรงนี้ตรงกลางจอครับ อย่าพยายามให้หลอดเต็มหรือโดนสายฟ้าบ่อยครับ เพราะถ้าหลอดเต็มเราจะติดสถานะ paralyze ครับทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ ถ้าการโจมตีวงแบบนี้ครับ แนะนำว่าให้กระโดดและโจมตีกับอากาศครับ เพื่อยื้อเวลาลงพื้น และท่าที่ควรระวังสุดท้ายครับ เป็นท่าเล็งแล้วพุ่ง ท่านี้ก็ง่ายๆครับ แค่หลบไปด้านหลังก็หลบได้แล้วครับ นี่ นี่ ตี ตี ก็ตีตีแดดหลบหลบไปเรื่อยครับตอนแรกๆ มันจะมีท่าไม่กี่ท่าครับที่เราจะต้องหลบให้ได้อย่างแน่นอนครับไม่งั้นเราจะตุยทำอะไร มันล้มมันล้มแล้วถึงเวลาฟาดฟัน เวลามอนล้มนะครับเราต้องรีบตีนะครับ มันจะ burst damage ได้สุดๆไปเลยนะครับ อาศัยจังหวะชุลมุน อันนี้คือห้องอื่นอ่ะเขาก็ตีอีมอนตัวนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าใครชนะก่อนก็สามารถไปช่วยเพื่อนได้นะ อุ๊ย อันนี้ต้องกระโดดนะครับ บึ้ง แล้วก็ตีกลางอากาศ เห็นไหมเออ มันก็จะไม่โดนแล้ว คนส่วนมากไม่รู้ครับ พยายามจะ dash หลบอยู่ที่พื้นไม่จำเป็นนะครับ นั่น อันนี้ อันนี้จริงๆไม่ควร มันจะฟาดฟันยัง เนี่ยหลบหลบไปข้างหลังได้ปื้อโอ้นี่อันนี้คือคืออันนี้ผมไม่ได้หลบนะครับผมใช้ท่าไม้ตายสวนเพื่อ cancel เอ่อไอ้ท่าพุ่งไปแต่ถ้าท่าแนะนำที่ผมบอกเนาะก็คือต้องอ้อมไปด้านหลังนะครับก็จะไม่โดนนี่ชนะแล้วตัวตรงกลางมันจะเปิดนะคุณผู้ชมนี่เราสามารถไปเอ่อไปช่วยเพื่อนได้เพื่อนฉันมาช่วยเราเวลาสมมุติไปเอ่อช่วยเพื่อนนะครับต้องระวังถามเพื่อนว่าเออไหวไหมถ้าเพื่อนไหวเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปนะครับเพราะว่าการที่เราเข้าไปเจอห้องบอสเนี่ยเลือดบอสมันจะเพิ่มนะทุกคนกลายเป็นว่าค่ายากกว่าเดิมไปนี่คือต้องทำให้ damage มันเยอะขึ้นนะอันนี้กระโดดปึ๊บปึ๊บแหม เป็นไงล่ะสู้กับบอสตัวแรกครับให้เดินขึ้นห้องโถงข้างบนจะมีมอนอยู่เต็มไปหมดเลยครับให้กำจัดครับเสร็จแล้วเดินมาที่ปุ่มสีแดงครับมันจะเป็นทางเปิดออกเจอบอสตัวต่อไปในห้องนี้ครับตามที่บอกครับจะแบ่งเป็นบิชอปและม้าครับซึ่งบอสที่เจอนั้นเกิดจากการเลือกครั้งแรกของเราอีม้านี่น่ารำคาญนะมีแค่ไม่กี่ท่านะที่เราต้องระวังนะครับมันจะมีแต่ว่าระหว่างการเล่นเนี่ยมันจะมีเชือกนะปรากฏให้ระหว่างเราแล้วก็เพื่อนอันนี้กระโดดหลบได้นะอีท่าตรงพื้นเนี่ยกระโดดหลบได้หมดเลยนะทุกคนคืออันนี้อันนี้ต้องออกมานะพอมีวงเขียวๆแบบเมื่อกี้ควรจะต้องออกมานะครับเนี่ยมันจะพุ่งบ่อยมากครับแต่ว่าตอนนี้เชือกไม่ปรากฏนะ มันจะเป็น mechanic ที่ เป็นเชือกผูกระหว่างเรากับเพื่อนนะครับเวลามาวิ่งเนี่ยให้เราทำเป็นแบบเป็นเชือกขั้นทางวิ่งมันอะแล้วมันจะล้มเว้ยนี่สู้อันนี้คือเพื่อนเพื่อนผมอีกสองคนเขาก็สู้กับบิชอปอยู่นะครับสำหรับการสู้กับบิชอปนะครับก็ง่ายมากเลยตัวนี้นะครับจะโจมตีระยะกลางและไกลครับแต่ phase สองจะเริ่มตีใกล้เข้ามาแล้วหลักการสำคัญครับคืออย่าพุ่งไปข้างหน้าหามันตรงๆครับเพราะการโจมตีระยะไกลแบบเป็นชุดทำให้เราตายได้ mechanic ที่สำคัญครับก็คือมันจะเป็นลูกบอลไฟลงมาตรงพื้นสี่จุดครับให้เราพยายามตีให้แตกแต่ถ้าใครไม่สะดวกครับก็สามารถกระโดดและตีกับอากาศได้ในขณะที่บอลไฟนั้นระเบิดก็จะไม่โดน damage แล้วครับข้อควรระวังอันสุดท้ายครับบอสตัวนี้ครับจะปล่อยเลเซอร์สีม่วงซึ่งเลเซอร์สีม่วงนี้ครับค่อนข้างโจมตีรุนแรงครับแต่ที่สำคัญคืออย่าให้เลเซอร์สีม่วงนี้ไปโดนบอลไฟครับเพราะบอลไฟจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงซึ่งบอลไฟสีม่วงครับจะเป็นการถ่วงเวลาเราครับเพราะมันจะมี phase ที่ทำให้เราเข้าไปที่ห้องลับจะมีบอลไฟปรากฏออกมาและมี monster เงาเราต้องลาก monster เงาเข้าไปที่บอลไฟตรงนั้นครับเพื่อทำให้เราสามารถตีมอนเงาได้แต่ถ้าบอลไฟเป็นสีม่วงครับเราจะไม่สามารถทำให้มอนเงานั้นปรากฏออกมาได้เสียเวลาสุดๆเอาหนีทำไมอุตส่าห์ไม่ตายอุ้ยอีหลุมนี้อีหลุมนี้ก็ต้องแค่ระวังเฉยๆนะครับมันจะสร้างลากแยกลากแยกนะครับเพื่อให้เราเพื่อแบบพุ่งหาเราเราก็หลบหลบไปเรื่อยนะดูเส้นทางของมันนะครับเห็นปะจะมีขีดแดงๆอย่าโลกอย่าโลกนะครับคนจริงต้องไม่โลกนี่เป็นไงการเล่นแบบ professional อันนี้เพื่อนเข้ามาช่วยแล้วเห็นปะเลือดมันจะเลือดบอสมันจะเพิ่มเห็นปะครับจากแปดสิบเป็นร้อยสามสิบกว่าเลยนะนี่เห็นปะเห็นเชือกปะเชือกสีเขียวระหว่างเพื่อนอะพอมันวิ่งใช่ปะมันก็จะล้มเห็นไหมครับเราต้องพยายามทำให้มันล้มบ่อยๆนะครับเราจะฆ่ามันได้ง่ายขึ้นอันนี้ท่านี้หลบเห็นปะเห็นไฟตรงกลางปะอันนี้คือเข้าไปเนี่ยไม่ถูก <laughs> ผมกดใช้ skill ไปแล้วไงเลยตาย แต่จริงห้ามอยู่ในวงนี้นะ เข้าใจไหมเนี่ยเชื่อมาอีกแล้วเห็นนะ ปึ้ง เราพยายามเดินเดินสิเพื่อน โอ้โอ้ต้องต้องคุยกันดีๆ คุยกันดีๆ นี่ไง มันกลับมาโดนเอง บอสตัวนี้จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากมากครับ แค่เข้าใจ mechanic เท่านั้นเองนะเฮ้ยไปต่อด่านต่อไปครับจะสู้กับบอสด้วยกันสี่คน อันนี้เลือกอะไรก็ได้ครับ อ่ะ อีตัวเนี้ยไม่ยากเลยนะเว้ย คือมา step แรกเนี่ยมันจะฟันฟันฟันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีไฟตรงพื้น พยายามลากมันให้อยู่ตรงขอบขอบนะครับ เพื่อนจะได้ไม่รับผลกระทบทำ damage เรื่อยๆ แล้วก็ฮิวเพื่อนเรื่อยๆนะ ตัวนี้มี mechanic อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะปล่อยฟันเฟืองเว้ย มันจะมาตรงกลางแล้วปล่อยฟันเฟือง ปึ้งยัง นี่มันจะมีฟันเฟืองตรงนี้สี่มุมนะครับ ให้ตีให้ตีฟันเฟืองตรงนี้นะ ปึ้งเสร็จแล้วเก็บ และเดินฟันเฟืองนะครับ ให้ไปตรงกลางนะครับ เนี่ยเห็นปะถ้าถ้าโดนแล้วมันจะมีฟันเฟืองแบบขวางทางเราไว้นะฮะ เราต้องเข้าไปตรงกลางให้ได้ โอ้ยต้องเข้าให้ได้ครบสี่คนด้วยนะ เออ <laughs> ลุ้นต้องรีบทำเวลานะครับ เออ ถ้าสมมติเข้ามาไม่ทันเครื่องหมายตกใจคือโดนระเบิดนะตุ้ม damage แรงมากนะครับ แล้วพอสมมติเราทำฟันเฟืองไปตรงกลางได้ มอนมันจะล้มนะฮะ ตีตีตี ระหว่างล้มเราต้องตี ตี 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 อุ้ยอุ้ยมันโจมตีระยะไกล หลบ หลบ เนี่ยมันก็โจมตีแบบ คือ mechanic บอสตัวนี้มันดูไม่ยากอ่ะ อีตัวก่อนหน้านี้ดูซับซ้อนกว่าอีกนะสำหรับผมอ่ะ อีตอนฟันเฟืองสุดท้ายเนี่ยจะยากสุดเลยนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันยิงเลเซอร์ไฟด้วยเห็นไหมมันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือสามสิบเจ็ด โอ้โหอีท่าพายุหมุนเนี่ยอันเนี้ยควรอยู่ห่างๆนะครับ หรือไม่ก็ dash หลบแบบ perfect dash ก็ได้นะ easy yeah มา ตัวแรกเราจะเจอกับ Queen ก่อนนะครับ Queen เนี่ยจะใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วน King จะใช้ธาตุไฟ เราตี Queen ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีนะครับ แล้วให้ผัวมาช่วยนะครับ ก็คือ King ถ้าไม่ค่อยมีอะไรเยอะมันจะพุ่งไปพุ่งมาแล้ววับไปวับมานะครับ เนี่ยปล่อยน้ำแข็ง ตรงนี้นะจริงๆยืนใกล้กันจะดีสุดนะครับ แล้ว King เนี่ยมันจะปล่อยไฟลงมาหาคนคนหนึ่งปึ้งพอเพื่อนไฟแบบโดนแล้วก็พยายามลากอุกกาบาตนะครับให้โดนเพื่อนที่ติดน้ำแข็งนะครับ เสร็จแล้วรีบเข้าไปตีนะครับ มันนะครับก่อนที่มันจะชาร์จพลังเสร็จนะครับ มันจะมีเกจพลังที่เป็นเนี่ยเครื่องหมายตกใจเห็นปะแล้วก็จะมีหลอดข้างบนเราต้องตีเกาะให้ลดจนเหลือศูนย์นะครับ ไม่งั้นนะครับ ถ้ามันระเบิดพลังได้คือตุยหมู่ นี่ mechanic ง่ายๆล้มแล้วจ้าเนี่ยมันหนีไปแล้ว มันเรียก King มาช่วยแล้ว ตัว King นี่ไม่ยากนะคุณผู้ชมมา King มาแล้วครับ King เนี่ยมันจะปล่อยลูกไฟแต่ว่ามันจะเห็นง่ายเห็นปะมันจะปล่อยระเบิดตรงพื้นเราแค่ต้องหลบแต่แต่ผมไม่หลบผมมั่นเกิน <laughs> แต่จริงควรหลบนะเนี่ยเนี่ยมันจะหลบเนี่ยนะมันจะไปไฟตรงพื้นให้เห็นเนี่ยอันนี้ก็จะมีระเบิดไฟตู้มเราแค่ต้องวิ่งหลบ มันจะเล็งแค่คนเดียวอะเราก็คนอื่นก็เข้าไปตีได้เลยเนี่ยเห็นนะนี่เนี่ยไอไฟนี่แหละต้องหลบนะวันโลกาวีนาสุดๆ อย่าโดนพยายามอย่าโดนนะครับเนี่ยมันจะมี step แรกมันจะมี Queen ออกมาก่อน เราต้องตี Queen ให้จนมันหนีไปก่อนนะครับ อันนี้หลบนะครับ อย่าพยายามเข้าไปตีนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนโอ้โหวันโลกาวีนาสุดๆ ไม่โอ้โหตาย Queen Queen มาแล้วเนี่ยน้ำแข็งไปแล้วอีตัว Queen มาแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำแข็งออกมารอบๆเห็นปะพยายามอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ล่อหอกน้ำแข็งเนี่ยให้โดนโล่ของ King เห็นนะเออล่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 อ เอออะไรเงี้ยแล้ว queen เออแล้ว king มันจะล้มทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับต่อไป queen มันก็จะออกมาอีกแล้วครับแต่พอสมมติแบ่งเป็นคนถูกสาปสามคนมั้งแล้วก็เป็นคนที่เป็นร่างคนปกติไม่ถูกสาปหนึ่งคนเห็นไหมเราจะถูกสาปปึ้งแต่ถ้าเราตีมอนอะไปเรื่อยๆเว้ยเราจะพัฒนาเลเวลจนเป็น queen เอาง่ายๆนะหน้าที่ของคนถูกสาปเป็นอีตัวอีตัวอัศวินอะไรอย่างเงี้ยคือตีมอนให้พัฒนาตัวเองเป็น queen ส่วนเพื่อนที่ไม่ถูกสาปเนี่ยล่อล่อให้ king อะเอาระเบิดไฟเนี่ยมาโดนคนที่ถูกแช่แข็งเท่านั้นเองเนี่ยเราเปลี่ยนร่างแล้วเห็นปะอันเนี้ยเพื่อนหนึ่งคนเป็น queen แล้วเห็นปะ แล้วเพื่อนก็เข้ามาตีโล่พอเป็น queen แล้วให้มาตีโล่ของอีบอส king ครับเนี่ย แล้วก็น้อง king เนี่ยจะล้มลงโอ้ยโอ้ยเยอะอุกกาบาตอุกกาบาตน้ำแข็งอุกกาบาตน้ำแข็งโอ้โหมีทั้งน้ำแข็งและไฟมีทั้งน้ำแข็งและไฟ queen มาแล้วจ้าอีนี่เลือด queen เหลือห้าสิบเองคุณผู้ชมน่าจะสิ้นชีวิตแล้วหรือเปล่าหนู หนูจะนี่ queen ไปแล้วครับเหลือแค่ king แล้วไม่อ๋อย <laughs> อีท่าเมื่อกี้หลบได้นะแต่ผมชอบลืมหลบคือกดกระโดดก็หลบได้แล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแค่หลบการโจมตีนะครับแล้วก็ตีมันไปเรื่อยมันก็จะตายแล้วเลือดเหลือสิบห้าแล้วเห็นไหมเย้ ชนะแล้วเห็นไหมล่ะมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยก็คือยังงงๆนะแต่ว่าถ้าจำ mechanic ได้ก็คือสบายนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะครับใครสนใจเกมนี้ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยถ้าใครชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยมีคอมเมนต์อะไรอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ